ออกมาตอบเคลียร์ชัดเจนไปแล้วสำหรับนิ้ง ชัญญาครับ ที่ถูกชาวเน็ตพุ่งเป้าประเด็นมือที่ สาม เหตุรักร้าวของพลอยทู ล่าสุดนะครับนิ้งก็หลังจากที่เผยไปบอกว่าพี่พลอยเนี่ยก็ยังเป็นพี่ที่น่ารัก ยังเคารพรักเหมือนเดิม ด้วยความบริสุทธิ์ใจเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่ สาม ของใคร เรื่องของเพื่อนไม่ได้มีอะไรจริงๆนะซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกับทูเลยจริง ๆ และไม่เคยใช้คำว่าแฟน อยากให้ move on เรื่องนี้แล้ว ไม่ได้อยากลงรายละเอียดมากกว่านี้ เพราะจะกระทบทุกฝ่าย ล่าสุดนะครับนักแสดงสาวนะเอ่อเพื่อนสนิทของนิ้งนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story ว่า พวกเราคนจริงมันก็จะอยู่ยากๆหน่อยอะนะ แต่ก็ปลอมไม่เป็นจริงๆ ด้านเพจดังนะครับอาอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะถึงกับบอกว่าอ่ะเรื่องกำลังจะซาอยู่แล้ว เพื่อนลากมาเป็นประเด็นอีกแล้ว เฮ้อเอ็นดูจัง ช่วยแบ่งรถทัวร์ทำชาวเน็ตตามเผือกกันไม่หยุดเลยครับ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ